ในหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่บนเนินเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา มีเรื่องเล่าขานกันมานานเกี่ยวกับผีหัวขาด ซึ่งเป็นผีสาวที่มีหัวขาดออกจากร่างกาย วิญญาณของเธอมักจะหลอกหลอนผู้คนในคืนเดือนมืด วันหนึ่งมีสาววัยรุ่นชื่อมิ้น เธอย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเพื่อทำงานวิจัยเกี่ยวกับประเพณีท้องถิ่นและความเชื่อเหนือธรรมชาติ หลังจากได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีหัวขาด เธอเริ่มสนใจและตัดสินใจจะทำการศึกษาเรื่องนี้อย่างละเอียด คืนแรกเธอเริ่มต้นการสำรวจโดยการเดินไปตามถนนที่ถูกบอกเล่าว่าเป็นสถานที่ที่ผีหัวขาดเคยปรากฏตัว เธอเดินไปตามซอยแคบๆจนกระทั่งพบกับบ้านร้างหลังหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของความหลอน บ้านร้างหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้นถูกทิ้งร้างมีป้ายเขียนขาย และดูเหมือนว่าบ้านร้างหลังดังกล่าวจะมีอายุเก่าแก่มาก มิ้นค่อยๆเปิดประตูเข้าไปในบ้านช้าๆ และพบว่าภายในบ้านมีฝุ่นหนาแน่นและเงียบสงัด เธอเดินสำรวจชั้นล่างจนทั่วบ้าน แต่ก็ไม่พบกับอะไร จากนั้นจึงเดินขึ้นบันไดไปชั้นที่สอง กระทั่งเจอห้องนอนที่มีเตียงไม้และกรอบรูปเก่าคร่ำคร่า ถูกวางพิงไว้บนหัวเตียง แต่แล้วในขณะที่มิ้นกำลังสำรวจชั้นบนของบ้านอยู่นั่นเอง จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากชั้นล่าง เธอพยายามตรวจสอบเสียงนั้น และพบว่าเป็นเสียงของอะไรบางอย่างกลิ้งไปมาบนพื้น พอได้ยินเช่นนั้น เธอจึงรีบไต่บันไดลงมาดู เธอฉายไฟออกไปโดยรอบเพื่อให้แน่ใจว่าเสียงที่ได้ยินเมื่อครู่เป็นเสียงของอะไรกันแน่ แต่ทว่าพบแต่ความว่างเปล่า คืนแรกมิ้นตัดสินใจไม่สำรวจต่อไป เนื่องจากเพิ่งจะมานึกออกว่าเธอลืมเอากล้องวิดีโอที่จะนำมาบันทึกภาพติดตัวมาด้วย คืนต่อมามิ้นไม่ลืมที่จะเอากล้องวิดีโอมาถ่ายภาพและบันทึกเสียงเอาไว้ เมื่อมาถึงเธอจึงออกสำรวจอีกครั้ง แต่ทว่าในขณะที่เธอกำลังเดินสำรวจรอบๆบ้านอยู่นั่นเอง จู่ๆเธอก็เริ่มรู้สึกถึง บรรยากาศที่ไม่ปกติจากอากาศที่ร้อนอบอ้าวพลันก็เย็นเยือกลงไปอย่างกระทันหัน แต่ทว่าเธอยังคงเดินสำรวจต่อไป ถึงแม้ว่าเธอเป็นคนไม่กลัวผีหรือสิ่งลี้ลับ แต่ทว่าบรรยากาศรอบด้านในเวลานี้ทำให้ภายในใจของเธอหวั่นไหวไปไม่น้อย จนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปในขณะที่เดินสำรวจอยู่นั่นเอง จู่ๆกล้องวิดีโอของมิ้นพลันจับภาพแปลกๆได้ และทันทีที่เห็นภาพถ่ายจากกล้องวิดีโอทำให้เธอรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว จนเธอต้องอุทานขึ้นในใจ คุณพระช่วย ภาพนั้นมันเป็นภาพของหญิงสาวที่ไม่มีหัว ยืนอยู่ตรงมุมห้อง แต่แล้วแสงจากกล้องวิดีโอทำให้เห็นร่างของหญิงสาวที่ปราศจากหัวนั้น ค่อยๆเลื่อนเข้ามาใกล้ช้าๆ ใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามาทุกที ในขณะจิตนั่นเอง มิ้นตัดสินใจยกไฟฉายในมือส่องกราดออกไปเบื้องหน้า ทันใดนั่นเองร่างของหญิงสาวปริศนาอันปราศจากหัวก็มีอันต้องหายวับไปต่อหน้าต่อตา และทันทีที่เห็นเช่นนั้น มิ้นตัดสินใจผลักประตูออก ก่อนจะวิ่งกลับบ้านพักทันที พอมาถึงบ้านพัก เธอจึงทรุดตัวลงนั่งจากความเหนื่อย เธอนั่งตั้งสติอยู่นาน จึงคว้ากล้องถ่ายวิดีโอมาดู แต่ทว่ากลับไม่พบภาพอะไรเลย นอกเสียจากภาพภายในห้องไม้เก่าๆเท่านั้น แล้วภาพของหญิงสาวปริศนา ที่ปราศจากหัวที่เห็นหายไปไหน และหายไปได้อย่างไร ทั้งๆที่เห็นอยู่กับตาว่า เธอถ่ายภาพนั้นไว้ได้ ข้อสงสัยนี้ยิ่งทำให้มิ้นมีอันต้องคิดหนัก นอนไม่หลับเกือบทั้งคืน แม้กระนั้นทว่าเมื่อยังไขปริศนาที่คาใจไม่ออก มันก็ยิ่งทำให้เธออยากพิสูจน์ความจริงเข้าไปอีก จนกระทั่งในคืนที่สามหญิงสาวตัดสินใจกลับไปยังบ้านร้างหลังนั้นอีกครั้ง คราวนี้เธอตั้งปณิธานไว้ว่า เธอต้องไขปริศนาอันลึกลับนี้ให้ได้ พอไปถึงเธอเริ่มต้นสำรวจชั้นล่างก่อน จากนั้นก็ไต่บันไดขึ้นไปชั้นสอง เธอฉายไฟส่องออกไปโดยรอบ แต่ไม่พบอะไร เธอพยายามสำรวจชั้นบนของบ้านอยู่นาน ครั้นแล้วจู่ๆเสียงประหลาดก็ดังมาจากชั้นล่าง เสียงนั้นมันเป็นเสียงเหมือนอะไรบางอย่างกลิ้งไปมากับพื้น ใช่ เธอจำได้มันเป็นเสียงเดียวกัน กับคืนแรกที่ได้ยินไม่มีผิด ไม่รอช้าเธอรีบไต่บันไดลงไปชั้นล่างทันที พอไปถึงเธอจึงฉายไฟออกไปโดยรอบ ในขณะเดียวกัน เสียงประหลาดนั้นเงียบหายลงไปแล้ว เธอเดินสำรวจช้าๆต่อไป แต่แล้วจู่ๆสิ่งอันไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเสียงประหลาดเสียงเดียวกันกับที่ได้ยินเมื่อครู่ดังขึ้นอีก มันดังขึ้นตรงมุมหนึ่งของห้องทางด้านหลังของเธอ คลุก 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 ต่อมาเสียงกลิ้งนั้นเหมือนว่าจะดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ คลุก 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 ในวินาทีนั้นเอง เธอจึงหันกลับสาดแสงไฟออกไปทันที แต่แล้วทันทีที่แสงไฟกระทบเข้ากับอะไรบางอย่างที่กลิ้งไปมาบนพื้นห้อง หัวใจของเธอก็แทบเต้นไม่เป็นจังหวะ เพราะสิ่งนั้นมันคือหัวของมนุษย์ มันเป็นหัวของผู้หญิงผมยาว หัวประหลาดนั้นค่อยๆกลิ้งเข้ามาหาเธอช้าๆ บัดนี้เธอแทบสติหลุด กรีดร้องออกมาจนสุดเสียง ก่อนที่จะวิ่งไปยังประตูทางออก แต่แล้ว จู่ๆประตูก็ปิดเองขึ้นมาดื้อๆ ทั้งๆที่ด้านนอกไม่มีลม เธอพยายามผลักพยายามดันเท่าไหร่ก็ไม่ออก ในขณะเดียวกัน หัวประหลาดนั้นก็กลิ้งเข้ามาใกล้ ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาขึ้นเรื่อยๆ วินาทีนั้นเธออยากจะกลั้นใจตายเสียให้รู้แล้วรู้รอด แต่ทว่ามันก็ช่างเป็นเรื่องที่ยากลำบากเหลือเกิน ทว่าเรื่องมันยังไม่จบเท่านั้น เมื่อเสียงฝีเท้าของใครดังขึ้นมาจากมุมห้องอีก เธอตัวสั่นระริก ในวินาทีนั้นเธอมึนงงไปหมด คิดอะไรไม่ออก ในขณะเดียวกัน หัวปริศนาและเสียงเดินประหลาดนั้นก็เคลื่อนที่ใกล้เข้ามาทุกขณะ ในขณะจิตนั่นเอง มิ้นรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มันเกินกว่าคำว่าบ้าและกลัวไปแล้ว ยกไฟฉายส่องไปยังเสียงฝีเท้าที่เดินมา และฉับพลันทันใดนั้น หัวใจของเธอก็มีอันต้องหล่นตุบลงไปอีก เมื่อภาพเบื้องหน้าที่เห็นมันเป็นภาพของผู้หญิงซึ่งปราศจากหัวยืนอยู่เบื้องหน้า ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆก้มลงไปหยิบหัวที่กลิ้งอยู่บนพื้นขึ้นมาอุ้ม ภาพนั้นมันช่างเป็นภาพที่น่ากลัวเกินกว่าจะอธิบายให้ใครต่อใครรับรู้ได้ และที่พึ่งอย่างเดียวที่มีในเวลานี้ ก็เห็นจะมีแต่เสียงอ้อนวอนขอร้องเท่านั้น เธอหลับตายกมือขึ้นพนมเหนือหัวพึมพำว่า อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันไม่ได้ต้องการมาลบหลู่ ฉันเพียงแค่ต้องการความจริงเกี่ยวกับเธอเท่านั้น พอสิ้นคำกล่าวของเธอ เสียงวิญญาณสาวก็กล่าวตอบขึ้น โปรดลืมตาขึ้นเถิด เราไม่ทำร้ายใคร มิ้นได้ยินเช่นนั้นจึงค่อยๆเผยอเปลือกตาขึ้นช้าๆ พอเปลือกตาขึ้น ภาพที่เห็นทำให้เธอต้องประหลาดใจหนักเข้าไปอีก เพราะจากภาพของผู้หญิงที่ปราศจากหัว บัดนี้กลายมาเป็นร่างของหญิงสาวรุ่น หน้าตาสะสวย แต่งตัวเหมือนคนโบราณ มิ้นพยายามรวบรวมความกล้าอีกครั้ง ก่อนจะถามหญิงสาวปริศนาออกไป เธอเป็นใคร ทำไมเธอถึงไม่ไปผุดไปเกิด วนเวียนหลอกหลอนผู้คนอยู่ทำไม วิญญาณสาวสั่นศีรษะ แล้วเลย เราไม่ต้องการหลอกหลอนใครให้เป็นบาป แต่ที่กระทำไปเช่นนั้น ต้องการเพียงความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครช่วยเรา ผู้คนเหล่านั้นหวาดกลัวเราจนเกินไป เธอต้องการให้ฉันช่วยอะไร ที่เป็นการปลดปล่อยให้เธอไปสู่อิสรภาพบ้าง วิญญาณสาวเริ่มเล่าเรื่องราวให้ฟัง ว่าเธอเคยเป็นหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมอย่างทารุณและถูกตัดศีรษะ ร่างของเธอถูกทิ้งไว้ในบ้านหลังนี้โดยไม่มีใครสนใจ เรื่องราวของเธอทำให้มิ้นตัดสินใจช่วยวิญญาณสาวตามที่เธอจะช่วยได้ เธอพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับการช่วยวิญญาณและติดต่อกับผู้รู้ในหมู่บ้านเพื่อทำพิธีส่งวิญญาณ และหลังจากที่มิ้นได้ทำพิธีให้กับผีหัวขาด วิญญาณของหญิงสาวค่อยๆสงบและกลับสู่ภพภูมิที่ควรจะเป็น จากนั้นบ้านร้างหลังนั้นก็เริ่มกลับมาเป็นสถานที่ที่เงียบสงบและไม่หลอนอีกต่อไป มิ้นกลับไปยังบ้านของเธอพร้อมกับประสบการณ์ที่แปลกประหลาด แต่เธอก็รู้สึกถึงความสำเร็จในภารกิจของเธอ เรื่องราวของผีหัวขาดจะถูกบันทึกเป็นหนึ่งในความทรงจำที่มิ้นจะไม่มีวันลืม หากดูคลิปจบแล้ว ถ้าชอบกรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ หรือจะคอมเมนต์แนะนำติชม ก็พร้อมจะนำไปปรับปรุงแก้ไข สำหรับวันนี้ผมและเรื่องสั้นแนวหลอนต้องกล่าวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ